ด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับ Ranger sea อีกแล้วนะตอนนี้เราจะมารีวิวของทั้งหมดสำหรับ ของเกาะนินจากับเกาะวันพีชนะฮะสองเกาะนี้ก่อนนะอีกสองเกาะเดี๋ยวทำคลิป อีกคลิปหนึ่งแยกไป นะฮะเอาล่ะมาก่อนเริ่มนะครับ เกมมีที่ reset stat แล้วนะสามารถมากดได้ที่ตรงนี้เลย เนี่ยคลิกปุ๊บเราก็จะตาย stat เราก็จะรีนะฮะนี่ไง บอลเลยเจ๋งแจ๋วมาก มาถึงเวลาอัพค่า พลังแหละ 1,000 เลือดสัก1,000ดาบ แต่เรา reset ตัวละครทีนึง โอเค มาทีนี้เราจะรีวิวกันก่อนอันดับแรกก็จะเป็นคาตานะนะซื้ออะไรกันนะ คาตานะนะฮะนี่ ก็เป็นดาบปกตินะตีธรรมดาก็ประมาณนี้มี cooldown การตีด้วย ค่อนข้างจะนานพอสมควร นะ แล้วก็ skill นะฮะ skill Z เป็นการ warp ไปนะ เอ้าใช้ไม่ได้วะอ๋อ มัน bug ลืม bug เอาละ ถ้าจะเป็นการ warp แบบเมื่อกี้เลยฮะ ชิปเปิดเอฟเฟกต์ให้ นี่ไม่มีเอฟเฟกต์การ warp นะ ส่วน X นะเป็นการTiger Slash ก็ ปาดดาบปาดขึ้นดาบไป นะฮะต่อไปจะเป็นเจ้าดาบนี้เลย Dark Ninja Katana นะ ก็ไม่ซื้อแล้วกันนะเรามีเยอะ นี่นะ ตีธรรมดาเหมือนกันเหมือนเดิมนะถ้าไม่เปลี่ยนแปลง skill Z นะเป็น Dark Slash นะนี่ ก็เหมือน คาตานะธรรมดา คล้ายๆกันเลย ต่อไป X Lightning Thunder นี่ ก็เล็งตามที่ทางเราได้นะกด X แล้ว cooldown นี่ฮะ มันเหมือนปล่อยด้านหน้านะและเล็งได้นิดนึง ไม่ไกลมาก ต่อไปนะฮะจะเป็นเจ้า ไว้นินจาไอ้ดาบยักษ์อะดาบบั้นคอ บั่นคอทุกอย่าง แน่ นะฮะสำหรับบั่นคอก็สะบั้นคอสะบั้นอะไรอย่างอะอยู่งี้นะนี่เลย10,000นะ ก็ดาบเนี้ยค่อนข้างดีแหละใช้ฟาร์มต้นเกมผมชอบมากเลย เนี่ยเขาดูท่าโคตรเท่ เอาละสำหรับดาบนี้มี2 skill นะเป็น Double Slash นะฮะ นี่ กับหมอกนะ เป็นการฟันหมอกรอบๆนะฮะก็แรง โอ้ย ออกด้านนอกเลย ฟึบ นะประมาณนี้ ต่อไป จะเป็นอาวุธสำหรับการตีนะยืนตีนะเป็นคูไนนะ นี่ คูไนยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงต้นไม้ตรงนั้น นะฮะทางด้านซ้าย ด้านซ้ายด้านซ้ายโอ้ย ใจตีหลังคา ตรงนี้เลยฮะสำหรับคุณนายนะนี่ ก็หยิบมากัน คุณนายฮะ ก็เป็นการคลิกเฉยๆแหละเนี่ยปาคุณนายไป skill ก็ไม่มีนะฮะปาไปเฉย แค่นี้ประมาณนี้ สำหรับคุณนาย ต่อไปเป็นพลังนะพวกพลังนะของนินจานะมีอะไรบ้างมา เดี๋ยวซูมให้หมดเลย มี3พลังนะฮะ เอ๊ะ 2% ไม่ drop แป๊บนะ โอเค drop แล้วเอาอันแรกก่อน อันนี้นะนี่ทำอันดับ common นะ จะเป็นถ้าผิดจะเป็นกระสุนวงจักรนะฮะ skill แรก Energy Ball ปล่อยบอลไปอย่างนี้เลย นี่ค่อนข้างจะไกล แล้วก็แรงอยู่นะ damage พอใช้ได้ด้วย ต่อไป X ฮะ ชิง เขาเรียกนะกระสุนลมอ่ะกระสุนลมวงจักร มีเอฟเฟกต์มือนะแต่ skill ไม่โหลด ต่อไปเป็นอันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะคาถาของซาสึเกะนะสายฟ้านั่นเอง skill Z นะเป็น Thunder นะนี่ปล่อยสายฟ้ารอบตัวใช่แค่แหละ ต่อไป X ฮะ X เป็น Fireball มันผลไฟอ่ะคล้ายๆเลย ต่อไปนะเป็นนี้ไม่รู้กันนะคืออะไรทรายปะอ๋อนี่ลงแหวนนะ Eye Flame ฮะ ยังวะแป๊บนะ อ๋อเป็นการปล่อยไฟออกจากลูกตานะฮะ ส่วน X เป็นอะไรอ่ะ อ๋อเขาเรียกนะไอ้ไฟที่ไม่มอดไหม้ไฟอย่างลืมแล้ว เนี่ยปล่อยไปนะ Black Flame skill C เป็น Black Flame นะ เป็น Full LE นะฮะถ้าอัพก็ damage น่าจะแรงอยู่แหละแต่ไม่ได้อัพไง มาหมดแล้วนะสำหรับเกาะนี้นะก็มีประมาณนี้นะ ส่วนไอเนี้ยไอ fragment ตัวเนี้ยผมไม่รู้กันว่ามันทำอะไรได้ โอ้ย บั่นคอแม่ง เอาละไปต่อไปจะเป็นเกาะวันพีชไปกันเลย ไป เกาะวันพีชนะจะอยู่ทางด้านซ้ายนะ เรารีวิวทั้งหมดไม่ได้เนื่องจากว่า เวลาไม่น่าพอ ยังไม่นานเกิน ต้องลุกขึ้นนั่งละ ขออนุญาต set spawn ก่อน นะ set spawn ชุบ ครับก่อนนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวเป็นผลปีศาจก่อนแล้วกันนะ เอา what the hell ได้ 1% เฉยเลย แล้วก็กินก่อนแล้วกัน จากผล 1% น่าจะเป็นผล แมกมานะ นี่ มี4 skill นะ skill แรก Magma Punch ปล่อยหมัดแมกมาไป แบบเมื่อกี้เลย ใช่ เมื่อกี้เลยนี่แหละ ส่วน X นะฮะ จะเป็น Magma Floor คือพื้นแมกมาแหละ C จะเป็นการปล่อยหมัดแมกมาไป แมกมาอะไรอย่างอะบอกเลยท่านี้โคตรแรงฮะ เนี่ยโคตรแรงนะฮะ skill C อ่ะ เอาโอ้ยโอ้ยวีน bug ต่อไปฮะ skill V เป็นการปล่อยแมกมาเป็นฟ้า เนี่ยแล้วก็ปล่อยลงมานะ ปล่อยลงมา <coughs> ต่อไปเป็นผลอะไรเอ่ย ผล uncommon นะฮะ2ผล เอาอันนี้ก่อน Barrier นะ มี2 skill Barrier Slap Barrier Crash แค่แหละ แค่นี้เลย ต่อไป ผลยางมั้ยผลยางเหมือนเป็นผลยางนะ skill Z piston skill 2ก็ piston แบบ2อัน ฟอฟฟี่ยืดแขนได้ เนี่ย ต่อไป skill C เป็น Gatling นะ Gatling ไม่โหลด ประมาณนี้ อ๋อ ต้องซูมใช่ uncommon ออกมาแล้ว ต่อไปเหลืออะไรเหลือ rare ใช่ปะเหลือ rare นะยังไม่ออก อันนี้ uncommon นะเป็นผลไฟนั่นเอง มี4 skill แล้วแต่ F มันหายในโทรศัพท์อะนะ เล่นโทรศัพท์ก็ระทดหน่อย skill Z นะเป็น flame เป็นแบบ หิ่งห้อยเพลิงอะถ้าเรียกจริงๆหิ่งห้อยเพลิง อันนี้เหมือนมันแบบ flame รัว barrier ประมาณนี้นะฮะส่วน X เป็น เสาไฟ ใช่มันเอฟเฟกต์มันสั้นยังมาน้อง ส่วน C เป็น flame ball นี่ฮะ flame ball ประมาณนี้สำหรับผลไฟ ต่อไปหาผลแร่รับแร่ นี่ โอ้ ออกมา3ผลแรนะเป็นผลแสงนะ skill บินก็ใช้ไม่ได้ สำหรับผลแสงนะครับจะมีดาบมาให้ด้วยนะ1ดาบ ดาบแสงนี่ ฟันไปฮะ damage ก็จะเบาหน่อยนะเนื่องจากว่า มันต้อง up ค่าผลปีศาจถึงจะแรงนะ ต่อไป skill Z ปล่อยยิงแสงไม่นัดเดียวนะ X เตะแสง ส่วน C เป็นการเรียกแสงออกมานะโจมตีไป นั่นเองประมาณนี้ ไม่มีมากของแสง ไปกลับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะรีวิวขาดำกันนะแล้วก็มีหาด้วยซับขาดำจะอยู่ตรงนี้ ขาดำอยู่นี้นะฮะรีวิวขาดำให้ ขาดำขาดำขาดำ นี่ขาดำที่นี่ ขาดำนะนี่เลย ขาดำนะต้องใช้ magma orb นะ100อันกับ จักระ100นะจักระเราสามารถตีจากเกาะแรกเลยนะ มันจะได้ตีมันจะได้จักระมาทีละห้าวะบอสตีบอสได้จักระอันละ5ป่ะ5หรือ10ประมาณนั้นแหละนะ มาเรื่อยๆ skill Z นะเป็น dash kick ไม่ เตะ dash ไปเตะใช่วะ นี่นะฮะเป็นการปล่อยขึ้นไป X นะฮะเป็น แบบเตะรัวๆนะฮะ ส่วน C เป็นเตะ หมุนอย่างนี้เลย ใช่ประมาณนี้เลยฮะแค่นี้เลย ต่อไปเป็นดาบแล้วกันนะ ต่อไปเป็นดาบระดับ common นะเป็นอันนี้ นี่เลย ดาบโจรสลัดโง่ๆ เอาสักครู่มานานนะวะ เอ๊ะ เรียบร้อยฮะเหมือนจะ เกิดอาการค้าง เอาเราเอาเกมเข้ามาแป๊บนึงนะฮะ โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้เหมือนจะค้างนะ สัญญาณจะค้างนั่นแหละ เอาละสำหรับดาบนี้ หยิบมาดู สำหรับดาบเล่มนี้นะไอ้ดาบเนี่ยถูกๆนะมี2 skill นะเป็น slash อย่างนี้ไป นะ damage ค่อนข้างที่จะพอได้แหละ ส่วน X นี่ใช้ไม่ออก อ๋อ X มันเป็นการ warp X นะเราต้องอยู่ใกล้ๆมอนนะมันจะเป็นการ warp ไปฟันอย่างนี้แล้วก็ตายหาไปเลยนะ อาวุธต่อไปนะสำหรับอันนี้ก็จะมี2อย่างคือ อันนี้ง้าวโนขาวกับ slingshot นะ เดี๋ยวเปลี่ยน2อันเลย ง้าวโนขาวนะเราสามารถหาจากตรงนี้เลย ใช้ iron นะฮะ50 อันนะกับเงิน 300,000 นะฮะ นี่ฮะเป็นการทุบพื้นนะ skill X นะฮะ เอ้ย Z เด็ก Z ทุบพื้นนะฮะแล้วก็ X นะบอกเลย X นี่ดีมากบอกเลย X ใช้ฟาร์มนี้มากนะฮะ สามารถสมมุติว่าอยู่นี่ใช่ป่ะแล้วกด X ไปฮะ เนี่ยยังโดนเนี่ยบอกเลยฟาร์มดีมากนะฮะฟาร์มเวล ต่อไปเป็นดาบสุดท้ายสำหรับก่อนนี้ละ ไอ้ปืนอ่ะกูรีวิวปืนอ่ะ slingshot นี่เป็นการยิง slingshot ออกไปนะประมาณนี้ แค่เลย ยิงหนังกระติกออกไป ปิ้ว ส่วน Z เป็นการ hammer ค้อนยักษ์ ใช่หายหัวตายหาไปเลย100 กิโลค้อนปึ๊บตายไปเลยนะ ส่วน X เป็น sniper shot นี่ ผมว่าค้อนอ่ะดีสุดละ skill ค้อนดีมากโคตรแรง ถ้าอัพค่าดาบนั้นมันจะแรงตามค่าดาบนะหมายเนี้ยจะแค่แรงตามค่าดาบนะฮะ ต่อไปเป็นดาบสุดท้ายที่อยู่สำหรับก่อนนี้นะดาบลับ นี่เลย ชื่ออะไรวะ สักอย่าง ก็คือดาบนี้นะเป็นดาบของแชงคูนั่นเองนะฮะนี่ดาบแชง ก็ skill Z นะเป็นการ ฟันไปว้าไปฟันนั่นน่ะ X เป็นการ ปล่อย skill ไปนะ เนี่ย skill มีแค่นี้เลยนะฮะ แต่ดีไหมดีนะเอาไว้ PVP ได้อยู่เนี่ยฟันปุ๊บตีต่อตายนะฮะ ไปที่การหานะครับเราต้องมาทำการ เนี่ย ใช้เงินนะฮะ500,000แล้วก็ magma orb 100 อันกับ iron 50 อันนะเพื่อได้หมวกมานะแล้วก็ spawn ตรงนี้เลยนี่ โอกาส drop ของดาบแชงนะคือ1/5นะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ถ้า2เกาะนะอีก2เกาะเดี๋ยวผมมาทำให้ วันนี้แหละมั้งน่าจะวันนี้แหละนะ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้เจอคลิปหน้าทุกคน บาย